สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Petanque Sports ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดชุมพรกันอยู่นะคะ รายการเจ้แพร-เฮียวัฒน์โอเพ่นครั้งที่ 6 ค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะเป็นคู่กิตติมศักดิ์นะคะ ทีมเอกบางใหญ่ค่ะ พบกับทีมประธานหนูนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้จัดการแข่งขันนะคะ เจ้แพร-เฮียวัฒน์นะคะ และก็ขอขอบคุณนักกีฬากิตติมศักดิ์และนักกีฬาทุกท่านนะคะ รวมถึงคณะผู้จัดงานทั้งหมดนะคะ ที่ทำให้ แฟนๆเปตองได้รับชมเปตองกันอย่างมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับ เกมนี้นะคะ เอกบางใหญ่พบกับ ประธานหนูนะคะ ทีมเอกบางใหญ่ ก็นักกีฬาก็คือ เอกบางใหญ่นะคะ คู่กับสรรค์ ทอค่ะ สวมเสื้อสีชมพูนะคะท่านผู้ชม ส่วนทีมประธานหนูนะคะ นักกีฬาก็คือประธานหนูค่ะ คู่กับ โจ้ ตราดนะคะ ไม้นี้เป็นไม้แรกค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แต้ม ได้ทีมเอกบางใหญ่อยู่นะคะ ประธานหนู เล่นเหล็กสุดท้ายแล้วนะคะ หมดเหล็กแล้วเหลือ น่าจะ ได้แต้มอยู่ค่ะ สรรค์ ทอตีค่ะ ตีเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้เอกบางใหญ่ รับ1แต้มนะคะ ไม้แรก โอเค ไม้ที่2เริ่มเล่นแล้วค่ะ เอกบางใหญ่วาง มาแล้ว <laughs> ทีมประธานหนู ตีมาแล้วค่ะ โอเค ประธานหนูวางเหล็กที่2แล้วนะคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ วางเหล็กที่3เปลี่ยนค่ะ ตอนนี้ เอกบางใหญ่โดยพี่สรรค์ ทอนะคะ จะตีค่ะ ตั้งค่ะ <laughs> ลูกตั้งไปขี่แก่นเลยค่ะ ตอนนี้ได้2แต้มในสนามแล้วนะคะ เอกบางใหญ่ เจ้าตราดนะคะ ตีค่ะ จึ๊บตีลูกแรกไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เสีย2อยู่นะคะ ตีอีกเหล็กค่ะ 2เหล็ก ตีออกหมดเลยค่ะ ทีม เอกบางใหญ่โดย พี่เอกบางใหญ่นะคะวางค่ะ เปลี่ยนไหมคะน่าจะไม่เปลี่ยนค่ะเห็นลูก หลุดขึ้นไป หัวสนาม วางใหม่ค่ะ วางเหล็กที่3แล้วนะคะ เปลี่ยนไหมคะน่าจะเปลี่ยนค่ะ ประธานหนู จะเล่นเหล็กที่3นะคะ ลูก เปลี่ยนไหมคะ น่าจะไม่เปลี่ยน พี่สันวาง แต้มที่2แต้มที่3น่าจะได้3แต้มค่ะเอกบางใหญ่รับไปในไม้ที่2 3แต้มแต้มขึ้นมานำนะคะ4-0ค่ะ คู่นี้เป็นคู่กิตติมศักดิ์ ตัดบนเข้า4ทีมนะคะ ผู้ชนะก็เข้า4ทีมไปก่อนนะคะ ทีมเอกบางใหญ่ขึ้นแก่นมาแล้ว วางลูกแรกสวยมากค่ะ สวยค่ะโดนค่ะ โจ้ตราดนะคะมือตีของทีมประธานหนู วางใหม่ค่ะเอกบางใหญ่ ค่ะเปลี่ยนค่ะ วางไว้หน้าแก่น เปลี่ยนนะคะ ทีมประธานหนู จะวางลูกแรกค่ะ ตึ๊บโอ้สวยค่ะ เปลี่ยนก็ต้องถูกตีก่อนนะคะลูกนี้ โดนค่ะ วางใหม่ค่ะ ประธานหนู สวยมากค่ะ โอ้เข้าแก่นตลอดเลยค่ะ <laughs> อยู่กับที่เลยค่ะลูกนี้ บอกแล้วอย่าวางใกล้แก่น <laughs> ตอนนี้ทีมเอกบางใหญ่ได้2แต้มอยู่นะคะในสนาม ลูกนี้สวยสุดๆค่ะท่าน <laughs> โห มาซบหน้า ลูกได้แต้ม พี่สรรค์ ทอก็ ดูก่อนนะคะ ไม่รู้โดนแก่นหรือโดนลูก จะโดนลูกไหน มี3ลูกให้เลือกค่ะตรงนี้ โอ้โห โดนค่ะ แต่ลูกของ ได้ลูกใครคะ ได้เอกบางใหญ่อยู่นะคะ ตี ยังไม่ตายค่ะ เชฟ ทีมประธานหนู เล่นหมดเหล็กแล้วนะคะ ได้แต้มในสนามอยู่ ประธาน โทษค่ะ เอกบางใหญ่จะตีนะ จึ๊บ ไม่โดนค่ะ <laughs> น้องบอก โล่งไป ทีมประธานหนูได้1แต้มค่ะ เนี่ย แฟนๆ FC จากภูเก็ตนะคะ เกาะขอบสนาม ไม่ไปไหนเลยค่ะ ประธานหนูวางเหล็กแรกนะคะ ตีเลยค่ะ พี่สรรค์ ทอ ตีตั้งนะคะ เปลี่ยนค่ะ ประธานหนูเหล็กที่2 เปลี่ยนก็ตีใหม่ค่ะ ลูกนี้ลุ้นเอานะคะ โดนไม่โดน โดนค่ะ เหล็กที่3ค่ะ ประธานหนู สวยอีกแล้วค่ะ
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
แหม 3เหล็กคุณภาพค่ะ
ทีมกิตติมศักดิ์นะครับที่ตกรอบเมื่อกี้นะครับ มาแจ้งไม่ทราบว่ามีทีมอะไรบ้างครับ
วาง เปลี่ยนตีอีกค่ะ
ขอแจ้งด่วนเลยนะครับ เราจะได้ดำเนินการจับฉลากให้นะครับ
จึ๊บ ตั้งเป็น2เหล็กเลยนะคะ เอกบางใหญ่
มีช่างนิรันดร์ช่างนิรันดร์
มือตีนะคะโจ้ตราดต้องขึ้นมาวางค่ะ
ช่างนิรันดร์ ช่างนิรันดร์กับ PCX
เปลี่ยนไหมคะ
ครับผม โอเค
ดูก่อนยังไม่เปลี่ยนค่ะ
ขอบ ช่างนิรันดร์กับ
วางเหล็กที่2นะคะ โจ้ตราดค่ะ
PCX นะครับ
นี่แน่ชนขึ้นไป เปลี่ยนแล้วค่ะ ตอนนี้ เอกบางใหญ่นะคะ มือวางของเอกบางใหญ่ค่ะ ตีค่ะ
ดิวิชั่น2ใช่ไหม
เอาลูกล่างไว้ก่อนค่ะ ตีลูกล่างก่อนนะคะ
นี่ที่ว่างอยู่คืออะไรนะ
พี่สันบอกตีใหม่ค่ะ
อ๋อ โอเค
จึ๊บ <laughs> เฉียวเฉียวค่ะ ลูกนี้ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ
ครับแจ้งไปยังนักกีฬานะครับประเภททั่วไปดิวิชั่น2นะครับให้นักกีฬามาดูสนามและลงทำแข่งขันได้เลยนะครับแข่งขันแบบแบ่งสายนะครับแบ่งสาย
ตีเหล็กที่3 ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ดิวิชั่น2แบ่งสายนะครับรอบ64ทีมสุดท้ายครับ
ทีม ประธานหนูนะคะ โจ้ตราดเหลือเหล็กสุดท้ายค่ะ วางเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ ทีมประธานหนูได้1แต้มนะคะ แต้มก็ตามขึ้นมาค่ะ เอกบางใหญ่4นะคะ ประธานหนู2ค่ะ
96ครับเขียนเป็น96ก่อน
ขึ้นแก่นมาแล้วนะคะ
ส่วนทีมใดที่ยังไม่มีสนามนะครับ รอฟังประกาศนะครับอย่าไปไหนไกลนะครับให้อยู่บริเวณ
ลูกแรก
กองในการตรงนี้นะครับ
ขึ้นมาก็โอเคค่ะ ก็ ขึ้นมาอยู่บนแก่น
96และ21ครับ
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอยู่ห่างๆนะคะ ประธานหนูวางเหล็กที่2ค่ะ หลุดขึ้นมาข้างบนค่ะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ วางเหล็กที่3ค่ะ ประธานหนู โอ้โห โดนหินแล้วอะคะ วิ่งจู๊ดขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ตอนนี้เล่นมา3เหล็กนะคะ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ ได้เอกบางใหญ่อยู่1แต้มในสนาม โจ้ตราดนะมือตีขึ้นมาวางค่ะ ถึงไหมคะ รู้สึก
ครับจำเป็นต้องรอนะครับเพราะเราสนามไม่พอก็ต้องรออยู่แล้วนะครับส่วนVIP
เปลี่ยนค่ะ
นะครับที่แข่งขันกิตติมศักดิ์นะครับก็ต้องลงมาเล่นในรอบนี้เลยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องรอนะครับ
ตอนแรกจะตีเปลี่ยนใจ ยังมีพื้นที่ให้เข้าเยอะ
โอกาสสว่างมีสูงนะครับแจ้งไปยังนักกีฬา
คุมอยู่ห่างวางขึ้นมาก่อนค่ะ
บอกทางบ้านด้วยนะครับว่าวันนี้เรามาแข่งเปตองนะครับ ถ้าน็อกเอาท์มันก็พอได้ครับแต่นี้เราจะแข่งขันแบบแบ่งสายนะครับเพื่อที่จะให้ดิวิชั่น1ดิวิชั่น2 ได้ไปพร้อมๆกันนะครับ
เอกบางใหญ่ จื้อเปลี่ยนค่ะ
เราจะได้ไม่เงียบเหงานะครับ
โจตาดเหลือ2เหล็กในมือนะคะ
ครับแจ้งไปยังแผนกไฟฟ้านะครับช่วยติด
วางคุมก่อนค่ะ
ไฟฟ้าที่กองบริการสักหลอดนะครับ
เปลี่ยนค่ะ
เพื่อที่จะได้มองเห็นแสงสว่างนะครับ เดี๋ยวเด็กๆน้องเก็บเอกสารตรงนี้ด้วยนะตรงนี้เคลียร์หน่อย
ปีสันทอ
ต้องเคลียร์ทีตรงนี้
ตีนะคะ จึ๊บเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้ทีมประธานหนูจะเล่นเหล็กสุดท้ายค่ะโดยโจ้ ตราดนะคะ ต้องวางมาคุมแล้วค่ะ เพื่อนเหลือ3เหล็ก <laughs> วิ่งอีกค่ะ โอ้ ตรงนี้นี่ ดินพื้นน่าจะแข็ง หรือไม่ก็
ยังไม่น็อกเอาท์นะครับทุกประเภทนะครับให้เข้ารอบ 8มันจะมีการน็อกเอาท์ตามโปร
โดนเหลี่ยมหิน ลูกลงวิ่งจูดตอนนี้ ได้1 แต้มอยู่นะคะในสนาม
ตามที่ประกาศนะครับ
ทีมเอกบางใหญ่
เดี๋ยวถ้าไม่สว่างก็อาจจะไม่น็อกเอาท์นะครับแข่งไปเรื่อยๆ
เหลืออยู่ 3 เหล็กค่ะ ตีก่อนค่ะตี
นะครับ
ตอนนี้ได้กี่แต้มแล้ว
ให้สว่างนะครับ
น่าจะได้2แล้วมั้งคะ
ถ้าสว่างแล้วยังตามันแสบตาแล้ว ค่อยน็อกเอาท์ถ้าไม่แสบตาก็เล่นตัดบนตัดล่าง นะครับรายการนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ
สั้นไปค่ะลูกนี้
200 กว่าทีม 259 ทีมนะครับงวดต่อไป เลข3ตัว 259 นะครับ เพื่อ
ลูกนี้ ตกลงได้กี่แต้มค่ะเอกบางใหญ่ได้3แต้มค่ะ ตอนนี้แต้มก็ขึ้นไปเอกบางใหญ่7นะคะประธานหนู2แต้มค่ะ ขึ้นลูกแรกมาแล้วสวยค่ะเอกบางใหญ่
ในประเภทเยาวชนนะครับขอ น้องๆเยาวชนที่ดิวิชั่น1 32 ทีมนะเขียนมาเขียนชื่อด้วยนะครับ
เปลี่ยนค่ะ
ไม่ว่าตกรอบ 32 หรือเข้ารอบไปรอบ 16 ให้มาเขียนชื่อทั้ง 64 คนนะครับ
ลูกนี้ยังไม่ตีนะคะวางสู้ค่ะ
นะ น้องๆประเภทเยาวชนนะครับ เขียนเลยครับลูก
ทีมเอกบางใหญ่
เดี๋ยวจะได้เป็น
วางเหล็กที่2นะคะ
ของอะไรของเขาที่จาก ต่างจังหวัดอยุธยาสุพรรณวะเนี่ยเขา
เปลี่ยนค่ะ
มีการแข่งขันอะไรไม่ทราบเนี่ยนะครับเพราะนั้นต้องเก็บคะแนนสะสม
มือตีประธานหนูเข้าวงนะคะ ลูกอยู่ด้านหน้าแก่น
ทั้ง 32 ทีม 64 คนนะครับ 64 รายชื่อ ขอชื่อด้วยนะครับหลังจากจบเกมแล้ว
ข้ามไปนิดเดียวค่ะ
ไม่ว่าเข้ารอบ
ตีใหม่ค่ะ
16 หรือตกรอบ 32 นี้มาเขียนชื่อให้ได้ครบ
โดนแล้วค่ะ เปลี่ยนนะคะ
64 คนด้วยกันนะครับผลงานของพวกเรานะครับ
พี่สันตัดสินใจเตะนะคะลูกนี้
ไม่เขียนพวกเราจะตก รอบไปนะครับเพราะว่ามีการเก็บคะแนนสะสมของนักกีฬา ประเภทเยาวชนที่มาจากอยุธยาสุพรรณ
สวยค่ะ
เพราะนั้นมาเขียนด้วยนะครับมาเขียนด้วย ไล่ลง เรียงไปเลยลูกไม่จำเป็นว่าต้องคนที่หนึ่งอยู่ทีมอะไรนะครับลงชื่อไปเลยแล้วเขียนอย่ารีบเขียน
ประธานหนูวางเหล็กที่ 2ค่ะ หลุดไปนิดนึง
เวลาเขาไป พิมพ์อะไรอ่านไม่ออกนะครับ ดูด้วยนะครับมาจากจังหวัดอะไร
ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ทีมประธานหนูจะเล่นเหล็กสุดท้ายนะคะ
สังกัดทีมอะไรนะครับมาเขียนด้วย
มือตีค่ะ วางเหล็กสุดท้ายค่ะทีมประธานหนู น่าจะเปลี่ยนนะคะ
ดูช่องด้วยนะครับดูช่องทีม
พี่สรรค์ทอ เข้าวง ตีค่ะ
ลำโพงนะครับอย่าหมุนมาด้านนี้ไม่นั้นสนามด้านโน้นมองไม่เห็นนะครับ มองไม่ได้ยินนะครับไม่ใช่มองไม่เห็น
โดนค่ะ
หมุนไปด้านโน้นเลยนะครับ
ตอนนี้วางทำแต้มนะคะ จึ๊บ สวยค่ะได้ค่ะ น่าจะ2แล้วนะคะตอนนี้ พี่สันจะทำแต้มเพิ่มค่ะ น่าจะได้นะคะ3แต้มค่ะ ค่ะเอกบางใหญ่ที่3แต้มนะคะ แต้มก็ขึ้นมานำเลยค่ะ10-2นะคะ เอกบางใหญ่ขึ้นเหล็กแรกค่ะ สวยค่ะอยู่หน้าแก่น มือตี โจ้ตราดตีเลยค่ะ ลูกยังไม่ตายนะคะ มาอยู่ ด้านบนสนาม ประธานหนูวางมาเปลี่ยนค่ะ พี่สันจะตีนะคะ จึ๊บโดนค่ะ เปลี่ยนไหม ดูแล้วตีโดนแต่น่าจะไม่ตายนะคะ เนี่ยภาพในมุมกว้างๆ แฟนๆก็ยังชมกันอยู่หนาแน่นค่ะท่านผู้ชม วางขึ้นมา ลูกก็หลุดขึ้นมาข้างบน แต่เปลี่ยนนะคะ
ดิวิชั่น2อีกได้2สนามนะครับสนาม
ลูกนี้
19 และ 20 สนาม
ได้แล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ
19 สูตรทีม 3พบกับทีม
สวยก็ถูกตีค่ะ
K2 สนาม 20 บินเดี่ยว 8 พบกับสมุย
จึ๊บ
1 นะครับ ได้อีก2สนามนะครับ
เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้พื้นที่วางนี่เยอะมากเลยค่ะ เพราะลูกอยู่ห่างแก่นทั้งนั้นเลย วางเหล็กที่3ค่ะ สวยค่ะ สวยก็ถูกตีอีกค่ะ ลูกนี้ ไม่โดนบ้างนะคะ พี่สรรค์ ทอ. เอกบางใหญ่ วางค่ะ สวยค่ะ ดู วางมาซบหน้าลูกที่ได้แต้ม เกมในแล้วนะคะ โจ้ตราดเหลือ2เหล็กในมือค่ะ ตีค่ะ ตีลูกตัวเองก่อนค่ะ เหล็กสุดท้ายนะคะ ตีไม่โดนเกมค่ะ
D1 นะครับ แข่งขันสนาม 10 ไม่มีไฟสว่าง
เกมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอกบางใหญ่ก็ชนะไปนะคะ
เพราะ63 ไม่มีมาแข่งสนาม 14
ด้วยแต้ม 11-2 ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณผู้จัดการแข่งขันนะคะ คณะทำงานและนักกีฬาทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ